ขับแบบบิเชกกี้เอ้ยไม่ฮอมันเป็นเงี้ยเอาเอามันเป็นเงี้ยเนี่ยดูดิมันเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยกูโดดเลยละกันกูไปละอากาอูโอเลซิเลเกเลเบซิเลฮานาโอวิซีเนเนนาโอซูเร ฮัลโหลครับไลเกอร์ผมขอ
ไม่ครับไม่ใช่
ขับฮอหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวผมโชว์
ครับผม
โอเคเดิน
ฮึบไปละ เป็นไงฮึบ ขับแบบบิเชกกี้ฮึบ ฮึบ เขาขับเป็นไงวะซ้ายขวา ซ้ายขวาขับไงของเขาอะ ไม่ปวดหัววะขับอย่างเงี้ย จอดเป็นครับพร้อมม่งโลก ลาเล่นโหดูการขับของผม จะไม่ให้เป็นได้ไง ที่ตั้งเยอะตั้งแยะ <laughs> เอ้ยไม่ฮอมันเป็นเงี้ยเอาเอามันเป็นเงี้ย เอาเมื่อกี้ก็กดอันนี้แล้วนะ เอามันเมื่อกี้มันเป็นงั้นนะ เนี่ยดูดิมันเป็นอย่างเงี้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย เอ้าผมก็กดเงยหน้าแล้วนะ ทำไมมันเป็นงั้นนะผมก็กดเงยหน้าแล้วนะ มันต้องจอดแบบนี้เหรอเนี่ยดูดิเป็นอีกแล้วเนี่ย เอ้ยฮอนี้ไม่เคยขับ นั่นแหละทำไมมันเป็นงั้นน่ะต้องแบบเบาๆเหรออ้าวฮอด้า เนี่ยผมก็กดเงยหน้าแล้วนะ เนี่ยไม่ได้บังคับเลยเลยเอาเอาเอาฮอกูโดดเลยละกันกูไปล่ะ โอเค จอดไม่ได้ก็แค่โดด เอ้ามันต้องจอดเบาๆเหรอครับผมก็จอดปกติเหมือนฮอทั่วไปนะ ฮอทั่วไปมันก็จอดแบบนั้นนะ แต่แบบอยู่ดีหน้ามันเชิดอะ เมื่อกี้ก็ลงปกตินะ อ๋อก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเป็นเหมือนคันอื่น ไม่รู้ไง ขอโทษได้ไหมล่ะไม่รู้ โหลครับคันนี้มันจอดไม่เหมือนคันอื่นหรอ
ใช่มันจอดไม่เหมือนคันอื่นมันต้องรอให้มันนิ่งๆก่อนอ่ะแล้วก็เชิด
ใช่เหรอผมก็ผมก็คิดว่าแบบเอ้ามันลงแล้วมันก็ลงเลยแม่งหนักหัวเฉย
ใช่มันหนักหัวมันต้องรอให้มันนิ่งก่อนอ่ะถึงจะจอดได้อะ
ใช่เหรอเอาผมไม่รู้ไง ผมก็นึกว่าเหมือนฮอคันอื่นแต่ชุบผมหน่อยได้ไหมล่ะ
แล้วก็เชิดหัวขึ้นหน่อยหนึ่ง ได้ทำได้
คือต้องจอดนิ่งๆแบบให้เราจอดแบบอันนี้ใช่ไหมครับ
มัน
แล้วลง
มันต้องอยู่นิ่งก่อนอ่ะถึงจะไอ้นี่ได้
อ๋อ ก็ว่าอยู่ว่าไม่คนในแก๊งผมเขาขับที่ไรเขาไม่เคยจอดนิ่งเลย
ผมจอดครั้งแรกผมก็เป็นอย่างนี้แหละมันไม่เหมือนคันอื่นอ่ะปกติคันอื่นจอดมาปุ๊บมันจะลาก
เออมันเอาคืนได้ไหมอ่ะ มันพลิกได้ปะ
พลิกที่มันเข็นไม่ได้อ่ะ
ชนก็ไม่ขึ้นปะ
ใช่ครับชนก็ไม่ขึ้น
โอเคงั้นต้องพาแล้วแหละ นะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินทางเส้นทางของผมเอานี่ไงได้
จะไป โอเคพี่ชุบหมดแล้วด้วย พี่ชุบหมดเลย
เอาเปไปหน่อยเอาเปไปหน่อย ผมว่ามันฮอเพี้ยนครับ เครื่องดับแล้วมันปั่นได้ไงวะ
มัน มันมันฮอปีศาจคันนี้ฮอปีศาจ
เออ มันฮอเพี้ยนชัวร์เลย คอนเทนต์อยู่ทุกที่ ได้ผมกดหมอไปแล้วรอบนึงรอบนี้น่าจะมา
ใช่ก็ต้องมีต้องไปเช่าอะเนาะ
แล้วครับมีใครมีที่ชุบชุบหน่อยครับผมผมนอนรอหมอมาครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ไม่มีเลยจ้า
เออได้ครับได้ปล่อยเลยครับเดี๋ยวชุบให้ครับ
ผมผมรอหมอมาครึ่งชั่วโมงหมอไม่ทำงานเลยครับไม่เข้าใจทำไมเหมือน
เออชุบให้
ขอบคุณนะครับพี่
กัน ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
หมอเบิกทองนะครับครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ฮึบ ฮึบ
ทำเศษเหล็กขายเห
โอเค
ฮึบ
รอหรือทำเหล็กอ่ะ
ฮึบ
เอ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
โอ้โหแม่งไม่ทำเศษขายก็
โอ้ยเหนื่อยตายแย่เลยโทษโอ้โหขอบคุณมากครับเหนื่อยตายแย่เลย
คิดถึงคิดถึงเหล็กเวลเจ็ดกูอีก
ครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเหนื่อยตาย
ครับ
คุณเต๋ยแป๊บนึงเดี๋ยวผมคุยด้วยแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมไหว้เสร็จก็แป๊บนึง
แย่เลย มีมีใครมีเด็กซื้อต่อไหมครับ ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ในนี้มีไหมครับ เอาดีเลือดมันแดงไปแล้วครับ ถ้าเราเผื่อไรคุยกับใครอยู่ พี่เต๋ยเสร็จยังพี่เต๋ย
อ่า
ขนาดนั้นอ่ะ
นั่นแหละ
เข้าใจใช่
ไปครับเดี๋ยวผมมาไปส่งครับ
ได้ครับเบอร์อะไรอ่ะ
ไม่เราก็ทำให้แบบเหมือนใกล้ใกล้ใกล้สลบไง เขาจะได้ช่วยเรา
ขึ้นไหม ขึ้นปะที่ทักไปอ่ะดู
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
ครับขับรถให้ดีอะชิโร่
ครับ โอ้ยจะบังรถดิครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยห้าพันห้าพัน
พี่ดูผมเพิ่ง
ใครวะ
ผมเพิ่งไปถ่ายมา
ใครวะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าขับรถดีๆอย่าอย่าขับเหมือนฮอครับเมื่อกี้เมื่อกี้เขาก็แอบแซะนิดนึงนะเมื่อกี้
ไม่รู้ โอ้โห อันนี้ความในใจเราหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่คือผมอ่ะ
ไม่
ผมอ่ะไม่รู้ไงว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่ผมมาจอดปกติไงตอนแรกอ่ะแล้วแบบผม
อ๋อ
ผมขับฮอผมจอดแบบจอดแบบจอดแบบฮอรู้ว่ามันถึงพื้นก็ลงได้เลยอ่ะ แต่คันนั้นหนักหัวเฉย
หัวหัวมันหัวมันโตอ่ะ
โอเคครับ
อย่าอย่าอย่า
เจอกัน
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันครับ
ครับ เป็นไงอะ ขับได้เหรอไอ้คัน
ขับได้พี่แต่มันลงไม่เหมือนคันอื่นไงผมไม่รู้ไง
จีเล็กจีเล็ก
ไง สวัสดีครับ พี่เต๋อมีเดียงไหมพี่เต๋อ ผมใช้เดียงหมดแล้วอะสามอัน ผมจอดแล้วมันหนักหัวไปพี่ เขาบอกว่าต้องจอดนิ่งๆอ่ะแบบ
มันหนักหัวเลยเหรอ
ใช่มันหนักหัวพี่
มันเอ็นไปข้างหน้าเหรอหนักกึกเลย
มันเอ็นไปข้างหน้า
ทำไมอะหัวมันง่ำลงเหรอ
หัวมันสิหักหัว
มันง้มลงใช่ไหมหัวมันอะ
มันใจแล้วมันหนักหัว
เชียเอ้ยกดเปิด skill แป๊บกดเปิด
ใช่ไหมครับพี่
skill แป๊บ นี่เวลเจ็ดกูกลับมาละ
<laughs>
ไม่อยากทำเหล็กเลยว่ะเฮียคิดถึงจังเลย